สเต็ก medium rare ไม่ดูสูตร ไอ้แคมป์ดูสูตร
อ๋อ
พี่ไม่ดู เฮ้ย คุณต้องหาสูตรก่อน เอาจากเว็บที่มันแบบโด่งดังในด้านการสเต็กงี้ไหม
วงในอะ
ส่วนผสมก็ใช้เกลือ
เฮ้ยผมไม่ได้ยิน
ส่วนผสมก็เกลือฮิมาลัยเกลือทะเลนะ
อืม
ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ความชอบพริกไทยดำบด อุณหภูมิห้องประมาณ1 ถึง 1 ชั่วโมงก่อนทำ แล้วก็ซับความชื้นปรุงรสก็มีเกลือกับ
พริกไทยแค่นั้นมีเดียมแรมันยากตรงมีเดียมแรนั่นแหละใส่เกลือใส่พริกไทยอะไรมันไม่ยาก
ถ้างั้นมีสูตรตามมันสูตรจากเว็บเลยนะ วงใน โอเค ผมสูตรจากวงเวียนใหญ่ วงเวียน
รถติดอย่าไปเลย
เดี๋ยวต้องแยกกันซื้อนะ ส่วนเนื้อ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวตีกันนะ
อ่ะได้
แต่เป็นความลับเป็นความลับ โอเค ไป ลุ้นไหมถือว่าลุ้นไหมลุ้นไหมอ่ะ ก็ลุ้นทุกทีให้มันเป็น medium rare คือเดี๋ยวจะแปะภาพให้ดูก่อนว่า ปึ้ง medium rare มันจะมี หลังเป็น medium rare medium
อืม
แล้วก็ well done ใช่ไหม
สูตรนะเขาก็บอกนั่นแหละว่ากลับด้านอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะไม่กี่นาทีวิกี่วิอะไรล่ะ
ลองตามสูตรเลยดิ ร้านแรกที่เราจะไป
ร้านไหนอะ
ร้านผัก
ซื้อผักชอบซื้อผักเหรอ
หน่อไม้ฝรั่ง
อืม
ให้มันแบบอร่อยอร่อยหน่อไม้ฝรั่งอร่อยมากนะ มันต้องใช้กระเทียมด้วย กระเทียมนี่ขายไงจ๊ะ อ๋อพริกหวานเหรอ กระเทียมอันนี้แวมไพร์กลัวไหมจ๊ะ
อืม
อ๋อ
ไอ
หน่อไม้ฝรั่ง เฮ้ยไม่มีอ่ะไม่เป็นไร ให้อภัยได้ อันนั้นนี้จ้ะ
อ๋อ
โอเคเนาะเรามาแค่นี้ อ๋อหน้าตลาดมีแวมไพร์เหรอจ๊ะ อ๋อหน่อไม้ฝรั่ง
<laughs>
เป็นไงวันนี้ผมมาดีปะ
ดี
เป็นไง
คุณก็ เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหรอเฮียเหมือนเดิม
เออ เจ้าชู้
เฮ้ยนี่จ้ะ10 บาทไม่ต้องทอน ครับ เป็นไงได้ปะใครอยากนี่นะคารมคมคายคารมคมคายผมดีไหมครับ ดีเห็นนะ
อืม
แม่ค้ายังชมเลยแสดงว่าดีจริง
ดีดีดี
มีเนื้อสเต็กไหมครับเป็นพิคันย่าไงครับมีไหม ครับ ไม่สแกนจ่ายครับ
วันนี้มีเมนูอะไรดี
วันนี้ห้ามบอกผมนะเพราะว่า
โอเคเดี๋ยวจะให้ทำเปิดยูทูบเองเลย
ใช่เพราะว่าผมเป็นฝั่งที่ไม่ดูสูตรให้เฮียดาวให้เฮียดาวผมเอาลิปอาย
สเต็ก
เอ้ย
ของจริงของจริง
รู้ได้ไงอ่ะ
สเต็กอยู่แล้ว
เอาหนึ่งชิ้นจะไปทำแบบมีเดียมแร
ribeye กับสลอยสองอย่าง ribeye จะเป็น
แล้วพี่คันย่าพี่คันย่าคืออะไรอ่ะ
พิคันยาจะเป็นตัวนี้
อุ้ยเอาพี่คันย่าดีกว่าเอาชิ้นที่แบบ
มันเยอะมันเยิ้มๆหน่อยอันนี้
มันเยิ้มๆติดปลายๆหน่อยนะ
ครับผมได้ครับ
อันเนี้ยนะ
เนี่ยชิ้นเดียวพอเหรอ
พอ
คนเดียวก็หมดแล้วเนี่ยพอแล้วครับ55 บาทเอง
โอเคเอา
ครับผม
โอเคได้เอาอีกไหมเอาไหมแจ๊เอาอีกไหม
เท่านั้นเหรอ
หวังนิดเดียวนะ
เอาสองชิ้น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 
ที่ว่านิดเดียวนะกินคนเดียวนั้นน่ะ
ชิ้นนี้น่าจะแบบฉ่ำหนาก่อนนะ
เยอะด้วยว่ะ ใช่ครับ
อุ้ยอันนี้แหละ
อ๋อ
ครึ่งกิโลครับ135 บาท
โอเค เดี๋ยวผมไปทำให้อร่อยเลย
ได้เลยจัดไปก๋วยเตี๋ยวยังได้ถุงยัง
โอ้โหก๋วยเตี๋ยวไม่ทำแล้วเหนื่อย
ไม่ทำ
ครับ
มึงใช้พี่คันย่าเหมือนกันเลยเหรอ
เฮ้ยคุณรู้ได้ไงวะในสูตรบอกเหรอ
เอา ก็กินบ่อย
อ๋อ
เฮ้ยไม่เงยเหมือนกันได้ไงวะรู้งี้เอาลิปอายมาสู้พี่คันย่าดีกว่าเอาไปแลกคืนได้ปะ
ได้
เอาไปแผ่นเลย
เอาเหรอ
แอบฟังอยู่นะจ๊ะ
ใครสีหมี่เกี๊ยว
<laughs> เขาบอกว่าอีกแล้วเขาบอกว่าเอาอันอื่นมั่ง
นี่มึงรอบที่สาม
<laughs>
เอาส้มปั่นไม่ใส่น้ำเชื่อม โรสแมรี่มีไหมครับไว้ทำสเต็ก แล้วมีรสอะไร รสถั่วได้โอเคได้นะได้นะโอเค
รถทัวร์ว่ะ
มันจะมากันสามคนนะคะปกติแล้วอ่ะ
แล้ว
มันจะมีคนหนึ่ง
มันจะบ้า อะไร
มันจะมีคนหนึ่งชอบมาถามอะไรที่มันไม่มีอ่ะ
แล้วดู
ไม่มีสาระ
นี่นะแล้วดูร้านนี้นะ โรสแมรี่มีไหมครับ
ไม่มีครับมีแต่รถเดียว
มีรสดีโอเคก็ได้ หนึ่งอันขอบคุณครับสวัสดีครับพี่ผมฝากนิดนึงนะกำไลข้อมือเสริมโชคลาภสายมูแล้วก็ต่างหู เขาเรียกว่าเป็นแบบเชนเป็นเกราะนักรบสมัยก่อนวิธีการผลิตคือต้องแบบค่อยๆร้อยเข้าไปโหซื้อเป็นของขวัญได้ฝากติดตามด้วย IG นี้ฮะผมทำเองกับมือ สเต็กมีเดียมแรเริ่มเลย let's go เป็นสูตรผมแล้วเนี่ย ผมไม่ได้ทำกาแฟหกลงไปนะ
หรอตรงใจเหรอ
จงใจทำให้มันมีกลิ่นใช่อโรมาอบอวนกับกระเทียมสูตรใหม่
อืม มันจะดีไหม
ดีทำเร็วๆอ่ะวันนี้มันไม่ยากหรอก คือผมจะเอาไปก็ไปทอดกับเนื้อนั่นแหละให้มันมีกลิ่นหน่อยแล้วก็เป็นกระเทียมบดอ่ะ โอเค3อันพอ3อันพอแล้วจ้ะ
อืม
ล้างก่อนเลย จริงๆนะเนื้อมันไม่มีอะไรเลยนะ เอาชิ้นไหนดีฮะคุณเจมส์
คุณ
ถ้าไปตามร้านนี่อันนี้ก็ประมาณ 700-800 เลยนะอันนี้ซื้อมา100
อืม
เดียวเฮ้ย
<laughs>
60 บาท
เออ
ใช่ปะเพราะจ่ายไป130 บาท
อืม
ชิ้นไหนสวยกว่าวะผมดูก่อน ชิ้นนี้น่าจะได้
ชิ้นนี้
texture
มันหน่อยอะ
มันๆหน่อยชิ้นนี้กำลังสวยแต่ตรงนี้ปลายนี่ไม่สวยเท่าไหร่
ผมว่าชิ้นแรกสวยกว่า
ชิ้นแรกสวยกว่าใช่ป่ะแต่ว่าถ้ากินฝั่งเนี้ยมันจะติดมันตรงนี้ไงแล้วเราปาดนี่ปาดนี่นี่นี่เวลาหั่นสุกขึ้นมามันจะได้แบบ ชิ้นมันจะติดมันนิดนึงผมว่าตรงอันนี้แหละเอาแต่มันเนื้อเนี่ยผมจะเอา
ทิ้งเหรอ
ไม่ผมจะ
เก็บไว้อะ
เอาไปผัดก่อน แล้วก็ส่วนเอ็นนี้ผม
เดี๋ยวก็เหมือนใครแล้วคุณไม่เอาคุณบอกคุณจะผัดหัวกุ้งผมยังไม่เห็นคุณผัดหัวกุ้งเลย
ผมลืม ให้มันไม่เหนียว ขอบคุณมากขอบคุณมากที่ช่วยประหยัดน้ำแต่ว่ามันเอาออกยากนะผมก็จะ
ฟุตเหล็กมั้ง
เหรออันนี้ส่วนนี้เราอย่าไปเก็บไว้ก่อนนะอ่ะ
ล้างงี้เหรอ
ล้างอย่างนี้แหละเหมือนซักผ้าเนี่ย ล้างอย่าไปล้างเยอะเดี๋ยวกลิ่นเนื้อมันหาย
อ่า โอ้ยเพิ่งรู้นะเนี่ย
เฮ้ยลืมเนย
อืม เออว่ะ
สั่งเซเว่นได้ปะไม่เป็นไร งั้นผมแบบไม่ใช้เนยก็ได้
อ่ะ
อันนี้ก็เดี๋ยวเอาผัดเนื้อนะ
อืม เท่เท่เออเท่เท่
ให้น้ำมันเนื้อมันออกมา แล้วเราจะผสมทั้งน้ำมันเนื้อแล้วก็น้ำมันพืช จริงๆเขาใช้น้ำมันมะกอกนะ
อืม อ๋อ
อันนี้ผมผัดก่อน ผัดให้น้ำมันเนื้อมันออกมาก่อน ตายทั่วกระทะเลย เอาก่อนไม่เป็นไรปล่อยมันไฟอ่อนๆไปก่อนนี่โอเซียนผมใช้เกลือ นิดนึงเกลือนี่
เฮ้ยคุณแล้วคุณไม่โรยแบบ Salt Bae ได้ไงวะ
ใส่เยอะใส่เยอะเดี๋ยวเค็มเกิน
เออ
แล้วก็พริกไทยดำ pepper พริกไทยดำ สวยงามกดๆมันเข้าไป ชึบ
แค่นั้นเองเหรอจะรู้สึกมันจะรู้สึกเหรอ
แค่นี้แหละ รู้สึก คือใส่พริกไทยเยอะๆเพื่อให้มันมีความ crunch ของพริกไทยนะ
อืม
ให้มันติด ติดหน่อยติดหน่อย ว่า นะประมาณนี้ขอนิดนึง อ่ะ ความหนาประมาณนี้เหรอแป๊บเดียวแหละทางนั้นอะ
อืม อ่า
ทำเสร็จแล้วชิมเลยนะ ซื้อ กระเทียมอยู่ไหนกระเทียมเฮ้ย
โอ้ปลาทอด
กระเทียมผมตกหน่อยนะ
เออเออ ไอ้นี่
กระเทียมผมตีเลย
ไอ้นี่สเต็กทรงแบบ13เหรียญ
เออ
สเต็กแบบลุงหนวดอะไรเงี้ย
เออ ใช่
อืม
อันนี้คืออะไร well done เลยเหรอ
เดี๋ยวอันนี้ไม่ well done อันนี้เป็นแบบเป็น medium rare
เยี่ยมแรง
เฮ้ยมีที่คีบปะผมต้อง medium rare มารวดเร็วมันต้องใช้ความรู้สึกอะ เอาเนื้อนี้ให้ทอดน้ำมันออกมา
เป็นถึงความรู้สึกมนุษย์
หมดแต่หอมกระเทียมนะ
หอมกระเทียม
แล้วเอาเนื้อไม่หอมเหรอ
อืม ไม่หอม
โอเคพอ
อืม
ผมจะใส่โรสแมรี่ตอนนี้แหละ ใส่นิดเดียวใส่ให้มันมีกลิ่น คั่วเข้าไป แล้วก็ เอาน้ำมันที่มันมีรสชาติของโรสแมรี่กับกระเทียมนะ
อืม เออหอมเนาะ
อย่าไปพริกมันเยอะนะเพราะว่าถ้าพริกเยอะแล้วเดี๋ยวมันไม่ฉ่ำน้ำมันออกมาเยอะ
เยอะแต่มันจะเผ็ด
เออ
เออ
เยอะ
โอ้ยนี่ไปอยู่ถ้ามีแฟนนี่
โอ้สบาย
แฟนรักตายเลยนะ
แฟนได้กินสเต็กทุกวันแน่เลยอย่างเงี้ย
โอ้โห เป็นนักเล่นเกม
<laughs>
จบแล้วเหรอ
ตก แล้วเดี๋ยวเราพักจะพักเนื้อไว้นิดนึง
จริงเหรอแค่นี้เหรอ
เดี๋ยวมันจะออกมาสุกอีกข้างนอก
อื
เสร็จแล้วแหละอยู่อีกทีก็คือว่าจะรู้ว่า medium rare หรือไม่ medium rare เท่านั้นแหละ อันนี้เดี๋ยวผมรอเวลาสัก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยน้ำมันหยดน้ำมันหยด
เฮ้ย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 มันไม่ใช่น้ำมันมันเป็นน้ำจากเนื้อ พอเนื้อมันออกมาด้านนอกแล้วอะมันก็จะมีเวลาสุกของมันอีกข้างใน
อุ้ย
ยกออกมาแล้วกินเลยไม่ได้ต้องรอหนึ่ง
แต่อันนี้คือเดี๋ยวเราจะกินกันเลยชิมเลย
เดี๋ยวเราจะกินกันเลยชิมกันเลย
อืมเอามีซ่อม
ดิ medium rare ปะวะ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยมีเรื่องไหนวะอืม
อันนี้ เป็นทาง medium rare ที่แบบออกไปทางแบบ well done ประมาณสัก 60% medium rare 40%
นานไปนิดนึงเนาะ
ปล่อยนานไปนิดนึงนะแต่จริงๆข้างนอกต้องกรอบกว่านี้ไฟต้องแรงกว่านี้ผมใช้ไฟเบาไป
อื้อหือ สเต็กเนื้อร้านนี้นี่น้ำมันก็ท่วมดีเนาะ
เป็นน้ำของเนี่ยครับโอ้โหนี่ well done เลยมั้งเนี่ย โอเค
ก็ไม่ผมมองว่ามันก็โอเคนะไม่ได้เลวนะ
แต่เจมันชอบกินเวลดันเนี่ย
แต่ข้างนอกมันต้องเกรียมๆกว่านี้หน่อยนะ
กินได้หมดอ่ะ
อันนี้ผมจะขออนุญาตนะหั่นให้มันเป็นแบบติดมันไป
อืม
จังหวะนี้แหละ
เนี่ยคือส่วนที่อร่อยที่สุดใช่ไหม
เสิร์ฟพร้อม พริกไทยดำอันนี้เป็นพริกไทยดำแล้วก็
อ่า เป็นน้ำจิ้มเหรอ
เป็นเกลือพริกไทยดำกับเกลือ
อ๋อ
นี่
<laughs> น้องฝ่าอย่างนั้นด้วยเหรอ
ฝั่งไม่ดูสูตรครับเนื้อตลาด
อืมทำได้ดี
แตะอันนี้นิดนึงครับแล้วก็เอาเดิมๆเหมือนก็ได้ครับผมขอเดิมๆเหมือนหนึ่งชิ้นยังไม่ต้องแตะ เป็นแต่อีสานเป็นสายแบบจกข้าวเหนียวหน่อย
อืม
แล้วยิ้มอย่างนี้เหมือน EP ที่แล้วเลย
โหมันชอบนะเนี่ย
กรรมการ
อืม ไม่เลวนะเนี่ย
เหรอเฮ้ย
อร่อยอร่อย
แล้วไหนลองจิ้มไอ้ตัวนี้หน่อยครับผม
เอาไปแห้งกันเหรอ
เอาเป็นตัวเนื้อไหน
จิ้มนี่เหรอ
อันนี้เป็น
อันนี้อะไรเกลือกับ
สูตร เกลือพริกไทย
พริกไทย
อืม
เพิ่มความเข้มข้น ให้กับต่อมรับรส
มันต้องปีแล้ว
เหรอ
อืมอย่าจิ้ม
น่าจะจิ้มเยอะไปนิดนึงนะ
ต้องรอดูของคุณคำว่า
ได้ผมขอลองบ้างสิ
อืม
โอ้ย อยากกินบ้าง
เอาเลย อร่อยนะ
เนาะ
มันก็ไม่ได้ well done อย่างนั้นเนี่ยมันก็ยังมีความ มีเดียมแรอยู่
เดี๋ยวลองดูของคุณครับ
อืม
มีข้าวปะมีข้าวปะ
แต่ว่าพวกคุณก็ดูกินกันอิ่มแล้วนะ
เหลือกินได้เรื่อย
อืม
ซับน้ำซับเลือดให้หมดตามสูตรที่เขาพูดมานะ
น่ากินเนาะเฮ้ยมึงใช้โกงอ่ะ
โกงอะไร
เออ
วะ
เอ้ยแต่ผมชอบของคุณนะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี่พูดดีเว้ย
อืม อืมแยกหนังเหรอ
นิดนึง มันเยอะไป
อืม ไปทอดให้เป็นน้ำมันอย่างเงี้ยเหรอ
เอาไปทำเป็นน้ำมัน
อ๋อ
อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็เกลือกับพริกไทยไปก่อน
สูตรวงในเขาเกลือพริกไทยเลยเหรอ ใช่ปะ
ใช่เกลือชมพูนี่แหละ
อุ้ยเนื้อมันสวยมากเกินอ่ะ
จริง
แล้วคุณก็อาจเอาทำออกมาได้ดีด้วยนะเพราะว่าเนื้อมันเย็นข้างในมันอาจจะสุกได้แบบกำลังดีเฮ้ย
อืม เฮ้ยคุณรู้ได้ไงเนี่ยผมชอบกินพริกไทยนะ
อ๋อเหรอโอ้โห
<laughs> อืม
เขาบอกใส่โรสแมรี่ด้วยแบบ นิดนิดคลุกคลุกคลุกหอมน่ากินว่ะ ร้านเนี้ยผมเล็งมานานแล้วไง
เป็นร้านไหนเป็นร้านแช่แข็งเหรอของแช่แข็งของฟรีซเหรอ
ก็ใช่เป็นเนื้อ
ชื่อร้านอะไรนะครับ
พิมพ์ว่าร้านเนื้อหกเอ็ดร้านขายเนื้อหกเอ็ดมันจะมีแหละ
ไม่ใช่ ร้านเบียร์
ร้านเสือกไอ้สัส
อะไรอ่ะ
หั่นเฉยๆไม่มีอะไร
อ๋อ
ตกใจอะไรของมึง
นึกว่าทอดแบบว่าทั้งชิ้นอย่างนั้นเนี่ย
น้ำมัน จากตัวมันเลย
ร้อนเลย
เดี๋ยวก่อนเด้ชิมเปิด อันนี้ก็ได้เป็นน้ำมันจากตัว มันเนื้อของมันอะเนาะ
อ่ะ
เนี่ยมันก็โอเคละ
ชุ่มฉ่ำละ
เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆเพิ่มไฟแรงนะเพราะเขาบอกว่าให้ใช้ไฟแรง
เฮ้ยต้องใช้ไฟแรงเห็นไหมกูลืมไอ้เชี่ย
เนี่ยเขาบอกว่าพอพลิกด้านเนื้อทุกๆ3วิ30วิจนครบ2 ถึง 3 นาที
30 วิพลิกที่หนึ่ง30 วิพลิกที่หนึ่ง
ใช่จับผัดอะไรอย่างนั้นนะ
อ๋อ
ก็คือพลิก
<laughs> แต่ว่าพอมีกระเทียมแม่หอมกว่าเดิม
และ ขั้นตอนต่อไป ที่สำคัญก็มาถึงแล้วเดี๋ยวต้องจับเวลาด้วยนะ
อืม โอ้จับเวลาอยู่นะ เอาละ อืม อืมอันนี้เวลดันของแท้แน่นอน อืม
แล้วเดี๋ยวต้องกลับตรงมันต้องตึ้งลงมาหน่อยเพราะว่าตรงมันมันจะไม่สุก
อ๋อ อืม อืมเป็น มันต้องค้างไว้นานเลยเหรอ อ๋อมีปรับไฟนะ
อ๋อ หูใหญ่นะเนี่ย
เออ
มันต้องหั่นจากอะไรก่อนวะ
เฮ้ยกลัวหกโกหก
ยังไงไหมอุ
อุ้
้
ย
ย
สัตว์เอ้ยมึงโกงอ่ะ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย อีกนิดนึงนี่เข้าข่ายคำว่ารอแล้วนะ
ผมว่าคุณอาจจะลืมต้องทิ้งเนื้อไว้สักนิดนึง
ต้องรอเนื้อเหรอ
ต้องรอมันมาสุกข้างนอกหน่อย
แต่ไม่ดีหรอก รอนานมันจะบั่นทอนหัวใจไง
อ๋ออย่าให้นานเกินไปรอเมื่อไรมันอาจจะสายเฮ้ย โห
คุณว่าไงคุณว่ากินได้ไหมอย่างเงี้ย
ได้อะจริงอะ
กินได้
ซอยจุก็ยังกินได้เลย
ไม่ได้กินทุกวันนะหน่อย
จริงกับมันเหลืองเลี้ยงด้วยยา
เออเพราะมันสีเหลืองเลี้ยงด้วยหญ้า
อืม เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยกรรมการเอากูเอาก่อนกรรมการแล้วกันนะ
เอาเลยเอาเลย โอ้ย เฮ้ยอืม
เฮ้ย
สรุปคอมเมนต์บอกว่ามันดีกว่าของคุณอีกเหรอ
ไม่รู้อ่ะ ผมอยากชนะ
เนี่ย
แม่งมันจะเริ่มแบบ
อืมเนาะ
ไม่เยลลี่กันไหม
อืม
แต่
มันจะมีความแบบ
อ่า
ถ้าทิ้งไปแป๊บหนึ่งอ่ะ
อืม
วันนี้แหละมีเดียมแรที่แท้จริงเลย
เออ
โอ้โหเฮ้ย
แล้วชิ้นหลังๆสวยกว่าว่ะ
สะเพร่าไปหน่อย เพราะผมลืมอ่านตอนสุดท้ายว่าพักไว้
ทำไมอ่ะ
ให้พักเนื้อไว้
เท่าไหร่กี่นาที
ก็ถ้ามันหนาเกินอะไรเงี้ยเขาหนาไปก็สัก10เกือบ10 นาทีแต่ข้างหลังๆเนี่ยมันพักไว้นิดนึงก็เลยยังพอแบบ <coughs> โอเค
อ่ะ
เฮ้ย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 มึงเป็นไรอ่ะ
มันต้องแบบนี้ว่ะ มันต้อง
แบบผมแบบของใครนะ
แบบนี้มันต้องแบบนี้จริงๆแบบเนี้ยคือใช่เลยมีเดียมแรของจริงเลย แต่ของคุณหมิงก็อร่อยแต่มันจะออกแนวแบบ
จะรุ่งหนวดแล้วเหรอ
เออ
สเต็กลุงหนวด
แต่ผมไม่ดีเหรอคุณก็โอเคี
ด
ผมคงต้องให้คุณแคมป์คนที่ดูสูตร ชนะฮะ
พูดว่าอะไรนะ
เรื่องนี้เป็นภาพจริง ไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ
อันนี้มันถูกต้องตามหลักมากกว่า
เฮ้ยผมยอมรับก็ได้
จริงเขาทำได้ดีกว่า
มันจะมีนะมีเดียมแรฮะแต่อันนี้มันข้างนอกมันจะแรๆหน่อยฮะ
อืม
แบบแรนานๆทีกินก็ดีเหมือนกันนะ
เดี๋ยวนะไปแบบบริหารลำไส้นิดนึง
อืม
รอบหน้าก็ใครอยากให้พวกเราเอาอะไรมาแข่งกันนะก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะ
อ่ะ
แซ่บดีอ่ะ
อ่ะฝากร้านอีกทีหนึ่งนะอ่ะ
ฝากเลยนะครับผมนี่ กำไลเชนเมล
อ่า อืม
ฝังหินหินแท้ด้วยนะจากสำเพ็ง
เออ
แต่เขาบอกหินแท้เราเล่น
เขารับมาแท้
อ๋อ
ผมไปสั่งร้านนี่มาเลยร้านทำหินเลยที่ส่งตรงที่เหมืองเลย
อ่า
เมนูหน้าฮะอยากให้พวกเราแข่งอะไรคอมเมนต์มาเลยครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
อืม
ครับ